ผมรักคุณนะฟ้า ผมโชคดีมาก ที่ได้คุณมาเป็นภรรยา
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
คุณมิ้วสุขภาพดีมากเลยครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณหมอ ฟ้าก็ต้องดูแลพี่มิ้วอย่างดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
คุณมิ้วคะ วามีเรื่องจะคุยกับคุณมิ้วค่ะ
มีอะไรไม่เห็นหรือไง ว่าคุณหมอกำลังตรวจสุขภาพพี่มิ้วอยู่ ฉันบอกให้ออกไปไม่ได้ยินหรือไง นี่ค่ะพี่มิ้ว
ผมรักคุณนะฟ้า ผมโชคดีมาก ที่ได้คุณมาเป็นภรรยา ตั้งแต่แต่งงานมาได้1 อาทิตย์ ไม่มีวันไหนเลยที่คุณไม่ดูแลผม
ฟ้าก็รักพี่มิ้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฟ้าป้อน อ้าว อะไรของแกเนี่ย
มีอะไรเหรอฟ้า
วาเห็นยุงกัดคุณฟ้านะคะ
ว่า อะไรที่ฉันไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องทำ ไป จะไปไหนก็ไปเลย ฉันไล่เธอออก
ใจเย็นๆนะฟ้า นี่แม่บ้าน ขอโทษภรรยาฉันซะ
วาขอโทษนะคะคุณฟ้ายกโทษให้วาด้วยนะคะ
ไม่ ฉันไล่เธอออก
ฟ้า ไม่เอาน่า จริงๆพี่ก็รำคาญแม่บ้านเหมือนกัน แต่ถ้าเราไล่เขาออกตอนนี้ เราจะลำบากเอานะ ยังไม่ต้องไล่หรอก รอหาแม่บ้านใหม่มาก่อน ทนทนเอาหน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะ ฟ้าไม่ยอม
ใครมาน่ะ
สงสัยจะเป็นคุณหมอเดียวนะคะพี่มิ้ว เดี๋ยวฟ้าไปรับให้นะคะ
ไปทำงานของเธอเถอะแม่บ้าน
ค่ะ คุณมิ้ว
เดี๋ยว ฟ้าคิดถึงเดี่ยวจังเลยค่ะ
คิดถึงจริงเหรอ
จริงสิคะ
คิดถึงแล้วจะแต่งงานกับมันทำไมล่ะครับ
โถเดียว อย่าน้อยใจสิคะ ที่ฟ้าแต่งงานกับมัน ฟ้าแค่หลอกเอาเงินเอาทรัพย์สินมันเฉยๆค่ะ ยังไง ฟ้าก็รักแค่เดี่ยวคนเดียวนะ
ครับที่รัก ไปตรวจร่างกายมันสักหน่อย ดูสิว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ไปจ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
คุณมิ้วสุขภาพดีมากเลยครับ
พี่มิวเขาแข็งแรงค่ะคุณหมอ ฟ้าดูแลดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน หรือว่าเรื่องสุขภาพค่ะ
ดีแล้วครับ คุณฟ้าต้องเตรียมอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้คุณมิ้ว และต้องให้คุณมิ้วได้เดินออกกำลังกายเพื่อเจอแสงแดดอ่อนๆบ้างนะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณหมอ ฟ้าก็ต้องดูแลพี่มิวอย่างดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
คุณมิ้วคะ
มีอะไร
เออ คือ วามีเรื่องจะคุยกับคุณมิ้วค่ะ
มีอะไรจะบอกฉันหรอแม่บ้าน
เออคือ เออ คือว่าฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณฟ้า การตรวจร่างกายแต่ละครั้ง หมอต้องขอความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะคุณหมอ
นี่แม่บ้าน ออกไปข้างนอกก่อน ไม่เห็นหรือไง ว่าคุณหมอกำลังตรวจสุขภาพพี่มิวอยู่ เอ๊ะ ฉันบอกให้ออกไปไม่ได้ยินหรือไง หืมแก
หยุดนะ
จะห้ามทำไมคะ มันขัดขวางการทำงานของคุณหมอนะคะพี่มิว
เขาไม่ได้เข้ามาขัดขวางหรอก เขาแค่เข้ามาช่วยผม พี่รู้นานแล้ว ว่าฟ้า เล่นชู้กับเดียว
คิดดีแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ผมคิดดีแล้ว ผมว่า จะขอดูนิสัยฟ้าไปก่อน แล้วค่อยบอกว่าจริงๆผมมองเห็น ผมไม่ได้ตาบอดครับ
ตามใจหนูแล้วกันลูก
ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
พี่มิว ฟ้าขอโทษฟ้าผิดไปแล้ว
พี่คิดผิดจริงๆที่เลือกฟ้า
พี่มิวอย่าทำแบบนี้เลยฟ้าขอโทษฟ้าผิดไปแล้ว นี่มันอะไรกันคะพี่มิว
พี่แอบถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานแล้ว พี่จะฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า
ใช่ ส่วนคุณ ผมไล่คุณออก แล้วอย่ามาให้ผมเห็นหน้าอีก
ผมขอโทษนะครับ ผมยอมรับผิดให้อภัยผมนะครับ
ใช่ค่ะพี่มิวฟ้าก็ยอมรับผิดแล้วให้อภัยฟ้านะคะพี่มิว
ไม่ ผมไม่ให้อภัยใครทั้งนั้น ทำอะไรไว้ ก็ต้องรับผลกรรมที่ทำ ออกไปจากชีวิตผมได้แล้ว ออกไป
พี่มิว
ไปสิ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวรอด้วย
ขอบคุณมากนะครับ ที่พยายามปกป้อง และเตือนผมมาตลอด ผมรู้ ผมเห็นทุกอย่าง ขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี
ถ้างั้น ต่อไปคุณไม่ต้องมาเป็นแม่บ้านให้ผมแล้วนะครับ
อ้าว คุณจะไล่ฉันออกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมจะไล่คุณออก แล้วให้คุณพิจารณาตำแหน่งใหม่แทน
คะ ตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งแฟนของผมครับ คุณยินดีไหม
เอ่อ ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน